ไป
ทำไมนะซิลเวอร์
ไปไปฮอปปี้มิลพรุ่งนี้
ไปซื้อ Happy Meal เหรอลูก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องซื้อเลยนะ
ที่ฮอปปี้มิล ก็
Happy Meal ที่ไหนลูก
ที่ร้าน
ร้านนั่นชื่ออะไร
ชื่ออะไร
แมค
โตโน
แมค่โดนัลโอเค แล้วทำไมวันนี้ไป Mc Donald แล้วสั่งซื้อไม่ได้ล่ะลูก
ชื่อออนไลน์
โอ้ต้องซื้อออนไลน์เหรอลูก โอ้ตายแล้ว โอเค
อ้าว
โอเค โอเค วันไหนนะ เดี๋ยวสั่งให้
ผิด
สั่งวันไหนบอกก่อน
ทำวันนี้
วันนี้เหรอ วันนี้เขาปิดแล้วมั้งดึกแล้ว พรุ่งนี้นะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
โตลงมาแล้ว
เดี๋ยวน้องมาแล้วเหรอลูก
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยเหรอโอ้โห
มันจะมาจากไหน
จะมาสั่งอะไร Mc Donald
ยุงให้จูเวอร์มา
ใช่ไหม
ตูนด้วยด้วยมีกดเต้นตรงอัน
อันหนึ่งให้ใคร
อันนี้ให้ป๊าป๊า
อีกอันหนึ่งให้ใคร
ให้จูเวอร์สอง
โอ้คือว่าเอาสมุดใช่ไหม
เขียนอะไร
มาแล้ว
ถึงแล้วนะ
ใช่
เออ
จริงจริง
ถึงแล้ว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  ถึงแล้ว Hi
ฮัลโหล
กัญญนุช to McDonald right? Thank you so much. Bye.
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้
โตโน่
โอ้มาถึงใหญ่เลยอะซิลเวอร์ครับ
มันถึงได้เลย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวกินก่อน
มีกระจุกมีคนมาก็หายตัว
มีคนมาหาซิลเวอร์เหรอลูก ใครมา
อะไรนะ
คือโตโน่อยู่
สีจานเน่าอยู่
ถือโตโน่จริง
happy ไหมลูก
ที่
ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเข้าไปในครัวเลย
โอ๊ย
เร็ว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 
ไปเลย
โชว์เลยหันมาโชว์เลย หันมาโชว์ Mc Donald กัน
ลูกหมา
อันอันนี้ไม่มีคนเป็นเงินก็ไง
เออ
ไปไปเข้าไปกินไป ไป ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ โอ้ กินบนโต๊ะสิลูก เอาไปไว้บนโต๊ะสิลูก ยาขึ้นเลย ขึ้นเก้าอี้นั่งเลย
เต้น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 
มีคนเล่นจนคนเล่น
เต้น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 
ของเล่นโอเค
ดูแม่ไปด้วยแม่นี่
นี่แฮมเบอร์เกอร์ซิลเวอร์อยู่นี่ไหนชื่อกัญญนุชไหนนะไม่เห็นชื่อกัญญนุชเลย
รูปอะไรรูปอะไรเนี่ย
ไหนกัญญนุช
ชื่อกัส ซิลเวอร์เปิดเลยคร
ไหนกัสัวะไม่เห็นมีกัสเลย
บ
ไม่เห็นมี
Open
มันเขียนว่า พี โอ วันสี่
มีคนเล่น
บีจี
อ้าวผิด
มา